อันนี้แม่คือผสมรสชาติมาแล้วใช่ไหมคะ
จ้ามีปรุงรสมาแล้วจ้ะ
ปรุงรสมาแล้ว
ก็เฮามาตอกใหม่ๆตอกเห็ดเรื่องนี้เลยจ้ะ
ค่ะ
ไข่เป็นหลักไม่มีแป้งค่ะ
นี่แม่น้ำเลือกให้ร้อนๆเลย
เอาร้อนๆลูก ร้อนๆเลยค่ะ
ใส่แม็กกี้ไปเลยชอบแม็กกี้
ไข่ป่ามไหมจ้าไข่ป่ามไหมคะ10 บาทเหมือนกันป่ามบ่จ้า
อันนี้สุกแล้ว นี่ร้อนๆเลยใครมาตอนนี้นะได้ร้อนๆเลยค่ะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ถนนคนเดินเชียงคานค่ะมากับทีมงานนะคะมีน้องสาวแล้วก็มีแม็กค่ะแม็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มดสวัสดีจ้า
มื้อนี้ มื้อนี้เราอยู่ ที่ถนนคนเดิน
ถนนคนย่าง
เชียงคาน
อ้าว
เรามาเที่ยวมื้อนี้ เรามา แนะนำร้านค้ากัน ว่าเป็นร้านหยัง รอติดตามชมได้เลย
ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นร้านอะไรในคลิปนี้นะคะ และคลิปนี้นะคะเราจะมาดูร้านแม่น้ำไข่ป่ามค่ะซึ่งถ้ายิ่งมืดยิ่งขายดีมากๆเลยนะคะแล้วก็น่ากินมากๆเลยไปดูกันเลยค่ะ กำลังย่างเลยสวัสดีแม่น้ำด้วยนะคะ
แม่
สวัสดีค่ะ
บ่มา
เป็นเตาถ่านเลยนะคะ
เอาเลย
นี่ โอ้ อยู่บนเตาแบบ น่ากินมากๆเลยนะคะ มีปูอัดแล้วก็มีพริกแล้วก็มีใบผักนะคะ
ต้นหอมค่ะ
ต้นหอมแครอท
แครอท ค่ะ
นะคะไส้กรอกไก่
ใช่ค่ะ ไข่เป็นหลักไม่มีแป้งค่ะไม่มีน้ำมัน
ไข่เป็นหลักไม่มีแป้งไม่มีน้ำมันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
หยิบกระทงมาจ้าอันนี้2อัน ดูกันเลยค่ะ อันนี้แม่คือผสมรสชาติมาแล้วใช่ไหมคะ
จ้ามีปรุงรสมาแล้วจ้ะ
ปรุงรสมาแล้ว
ก็เฮามาตอกใหม่ๆตอกเห็ดเรื่องนี้เลยจ้ะ
ค่ะ นี่
ไข่ป่าไหมจ้า
นี่ค่ะ
กระทงละ20 บาทจ้า แม็กกี้พี่ไข่เติมได้เลยค่ะร้อนๆเลยนะลูกถ้าวันธรรมดาแม่จะมาศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อวันธรรมดาแม่จะมาศุกร์เสาร์อาทิตย์
ไข่ป่าไหมจ้า ไข่ป่ามันร้อนค่ะ ที่หนึ่งก็เยอะค่าอยู่ภูทอก จ้ะแมนจ้ะบ้านอยู่พุ่น แต่ค่ายตอนเช้าตอน
คือพอถ้าสุกแล้วก็จะเต็มพอดีเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่เวลาสุกมันคือมันก็จะพองขึ้นแล้วเวลามันเย็นแล้วมันก็ยุบลงเพราะว่าเราบ่ได้ใส่ไอ้พองฟู
อืม อืม ค่ะ แม่ดูยังไงคะว่าสุกแล้วอันไหนสุกแล้ว
คือหน้ามันจะแห้งอะค่ะ
อ๋อน่าจะแห้ง
อันนี้ค่ะ เวลายกมันจะไม่ลง
อ๋อ ต้องดูเวลายกด้วยมันจะไม่ลงนี่
ค่ะ เนี่ยค่ะเวลายกมันจะไม่ลงเห็นไหมคะเนี่ยก็พอ
อืม ค่ะอันนี้คือสุกแล้วใช่ไหมคะ
คือสุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะใช้ได้แต่ว่าบางคนเขาไม่ชอบบางคนเขาอีซอบแบบเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
เป็นไข่ตุ๋นแบบ
ไข่ตุ๋นเหรอ
เป็นนิ่มๆเลย
แม่นจ้ะ
อืม
ถ้าบางคนเพิ่นก็ซี
นี่ทุกคนดูนะคะ
จะรอได้ไหม
โอ้แม่จะหยอดใหม่แล้วจ้าทุกคนนี่ไข่
นี่ค่ะไข่
นี่ อ๋อ
ตีไข่ธรรมดาค่ะ
ไข่ธรรมดาอ๋อข้างเนี่ยข้างล่างเขาใส่ไส้ไปแล้ว
จ้า
เดี๋ยวลอยขึ้นมาเองเหรอคะ
แม่นค่ะ
อืม แม่พูดภาษาพื้นเมืองหนูชอบมากเลยน่ารักมากพูดเลยนะคะแม่
มันจะขึ้นมาเองค่ะเวลานะมันก็จะขึ้นมาเองแล้วมันก็จะขึ้นเด้งของมันเองค่ะมันจะฟู
ค่ะ ค่ะ ขายมากี่ปีแล้วอะคะ
3 ปี 4 ปีเข้านี่แหละค่ะ
3 ปี 4 ปีแล้วนะคะ
แต่ว่าช่วงโควิดแท้มาบางวันเพราะว่าคนก็บ่ค่อยมี
อืม อ๋อค่ะ
แต่ปีกายนี้ โอเค
อ๋อปีกายนี้โอเคอยู่ใช่ไหมคะ
แม่นจ้ะเพราะว่ามันวิดโควิดแล้วเราก็ คนก็มาเนาะ
ใช่ค่ะเดือดๆเลยเดือดๆดิ้นๆเลยดิ้นๆพล่านๆเลย
นี่ ดิ้นดิ้นนะเดือด
อืม ดิ้นๆพล่านๆ ดิ้นดิ้นพล่านๆเลยทุกคน
ปามบ่จ้า
อันนี้สุกแล้ว อืม นี่ร้อนๆเลยใครมาตอนนี้นะได้ร้อนๆเลยค่ะ อืม นะจ๊ะ ร้อนๆค่ะร้อนๆ
อันนี้เย็บเองครับ
ฮะ
เย็บเอง
เย็บเองครับ เนี่ย ใบตองกับห้องเฮาปลูกเอง
อ๋อแม่เขาเย็บกระทงเองใบตองปลูกเอง
ส่ วนมากเขาจะ
นะคะ
ซื้อก็ส่วนน้อยเพราะว่าเขากระทงอ่ะ
ค่ะ อืม ซอสพริกซอสมะเขือเทศแล้วก็พริกไทยนะคะ
อ้าวบ่ติดอยู่บ่ เอาก้อนใหญ่
<laughs> อันนี้เดี๋ยวโมเอา5 อันนะคะเอาร้อนๆเลยแม่ นี่ ว้าว
ต้องจับมันร้อนจริง
อุ้ย ตกใจเลยเธอ นี่
ทานเลยหรือใส่ถุงครับ
ทานเลย
นี่ค่ะ ช้อน
แม่มีกระดาษทิชชู่ให้รองด้วยนะคุณแม่น่ารักมากสะอาดน่ารักแล้วทิชชู่หนาด้วยนะ
กระทง
<laughs>
กระทงไม่รั่วนะนี่หยิบได้ไหมโอเค
นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ กระทงละ20 บาทจ้ะ
อันนี้กระทง
ค่ะเดี๋ยวป้าหยิบร้อนๆให้ค่ะแม็กกี้พริกไทยหนูเติมได้เลยค่ะ
ว้าวร้อนๆเลย
ทานเลยหรือใส่ถุงคะ
นะคะ นี่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวป้ากระดาษรองให้ค่ะ
มีลูกค้ามาเรื่อยๆเลยนะจ๊ะทุกคน อืม
แม็กกี้พริกไทยหนูเติมได้เลยนะจ๊ะ รับอะไรดีคะ โทษนะคะ
คือสุกร้อนๆนี่ขายดีมากเลยนะคะ
รับอะไรดีคะไข่ป่ามกระทงละ20จ้า
มุมเล็ก
ร้านมุมเล็กๆแต่ขายดีมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ เอากี่กระทงคะ
นี่แม่น้ำเลือกให้ร้อนๆเลย
เอาร้อนๆลูก ร้อนๆเลยค่ะ แม็กกี้พริกไทยหนูเติมได้เลยค่ะใส่ถุงหรือทานเลยคะ
อ๋อแม็กกี้พริกไทยเติมได้เลย
ใส่ถุงนะ
เติมอะไรจ๊ะ <laughs> คนละแม็กกี้กันแล้ว <laughs> ขายดีค่ะ
<laughs> ไข่นกก็20 บาทลูก ราดซอสได้เลยค่ะ อันนี้หนูถือเลยนะลูกนะ ขอบคุณค่ะ
นะคะ
พอค่ะไม่โดนไม่เผ็ดนะแค่โรยหน้าทานได้ค่ะเนี่ยค่ะไกลมากเลยพริก
น่ารัก
ไม่มีหิ้ว
ทำเลยไหมลูกไม่ใส่ถุงคะ นี่ค่ะ นี่คุณแม่เอาถุงไปไว้ใส่ขยะ
เดี๋ยวนี้หนูใส่ นี้เลยนะคะ ใส่แม็กกี้ใส่อะไรเลย เดี๋ยวมาดูกันค่ะโมใส่แม็กกี้แม่หนูเอาอันนี้อันนึงดีกว่า
เดี๋ยวได้ค่ะได้
นี่เอานี้อันนึง
โอเค
ใส่แม็กกี้ไปเลยชอบแม็กกี้
ไข่ปลาไหมจ๊ะไข่ปลาไหมคะ
ใครชอบแบบไหนก็เติมได้เลยนะคะ
อันที่แม่กินนะแม่ปกติแม่กินนะแม่จะใส่ซอสพริกอันเนี้ยอร่อยแซ่บ
อ๋อ แซ่บใช่ไหมคะแม่
แม่
หนูชอบซอสไอ้นี่อะสิ
อันนี้
อุ้ย <laughs> มากินกันเลยชิมกันเลยนี่ค่ะ
ไม่ต้องเติมที่มีรสชาติอยู่แล้ว20 บาทเหมือนกันค่ะ
เป็นรสธรรมชาติเลยค่ะทุกคนถ้าใครอยากเค็มก็เติมซอสแม็กกี้นะคะ อร่อย นุ่มมาก ร้อนมาก แครอท โมเอาพริกด้วยดีกว่าจะรู้สึกแบบเลิศ
หอม
อร่อย
แม็กกี้ไทยเติมได้เลยลูก
ถ้าเพื่อนชอบโมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel